สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 นะคะ วันนี้เรามาเจอกันในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะคะ ทีนี้เปิดหนังสือเรียนเลยนะคะ เปิดหนังสือเรียนหน้าที่ 7 นะคะ เรามาเริ่มเรียนหน้าที่ 7 กันเลยนะคะ มาดู อัลกอริทึมเบื้องต้นนะคะ อัลกอริทึมเบื้องต้นนะคะ ก็จะมีอยู่ 3 รูปแบบนะคะ จะมีแบบภาษาธรรมชาติ รหัสจำลอง ผังงานนะคะ เราได้เรียนทบทวนกันไปแล้วในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ นักเรียนนะคะ ก็พอที่จะจำกันได้ใช่ไหมคะ อัลกอริทึมหมายถึงอะไร อัลกอริทึมหมายถึง อะไร ก็หมายถึง ระเบียบวิธีหรือขั้นตอนวิธีดำเนินการ ได้ด้วยคอมพิวเตอร์ เพื่อใช้ในการแก้ปัญหา โดยเป็นกระบวนการแก้ปัญหาที่สามารถอธิบายขั้นตอนได้ชัดเจน มีข้อมูลนำเข้า มีผลลัพธ์นะคะ มีผลลัพธ์จากการนำเข้า รวมทั้งการดำเนินการตามขั้นตอนและจากข้อมูล นำเข้านั้น อัลกอริทึมต้องสามารถแก้ปัญหาโดยทั่วไป กล่าวคือต้องไม่เป็นขั้นตอน วิธีเพื่อแก้ปัญหาเฉพาะเจาะจงเรื่องหนึ่งเรื่องใด รูปแบบของอัลกอริทึมจะแบ่งออกเป็น 3 รูปแบบ ดังนี้ นะคะ ดังนี้ แบบภาษาธรรมชาติ รหัสจำลอง ผังงานนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะ อาจจะฟังแล้วอาจจะนึกกันไม่ค่อยออกนะคะมาดูข้อแรก มาดูรูปแบบแรก มาดูรูปแบบแรกนะคะ รูปแบบแรก ภาษาธรรมชาติ ภาษาธรรมชาติ ถ้าง่ายๆก็คือ จำง่ายๆก็คือเป็นรูปแบบที่ ภาษามนุษย์ หรือภาษามนุษย์ที่ใช้สื่อสาร ภาษาที่เราพูดคุยกัน นะคะ มาดูตัวอย่าง นี่ค่ะ เป็นภาษาเขียนเป็นข้อความนะคะตอนเราเรียนชั้นประถมจะเป็นอยู่อัลกอริทึมอยู่ในรูปแบบข้อความ ก็จะอยู่ประมาณนี้นี่นะคะ นำเริ่มต้นทำงาน นำเข้าข้อมูลความกว้าง คำนวณพื้นที่ความกว้างคูณความยาวแสดงผลจบการทำงาน ถ้านึกไม่ออกก็จะอยู่ประมาณนี้ เป็นภาษาธรรมชาตินะคะ เริ่มต้นขุดหลุม ใส่ปุ๋ย นำต้นไม้ลงหลุมกลบดิน ปักหลักยึดต้นไม้ รดน้ำจบการทำงาน ก็จะได้ อันนี้เป็นภาษาธรรมชาติ คือพูดกันแล้วเข้าใจ เป็นขั้นตอน ขั้นตอนที่1นะ ก็ต้องขุดหลุม ขั้นตอนที่2ก็ใส่ปุ๋ย ขั้นตอนที่3นำต้นไม้ลงหลุมประมาณนั้นนะคะ เพื่อสืบเนื่องมาเป็นอัลกอริทึม อันนี้ก็จะเป็นแบบลำดับถูกไหมคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะเรียนในหัวข้อถัดไปนะ ภาษาธรรมชาติเข้าใจนะคะ ภาษาธรรมชาติก็คือภาษาที่มนุษย์คุยกันใช้สื่อสารกัน ไม่มีรูปแบบตายตัวแต่เข้าใจนะคะ เวลาเหมือนกับที่เราเหมือนที่คุณครูยกตัวอย่างการต้มมาม่าน่ะ มันมีอยู่2แบบหรือ3แบบ สุดท้ายแล้วก็ต้องได้กินมาม่าเหมือนกัน โอเคนะ มาดูแบบที่2แบบรหัสจำลอง แบบรหัสจำลองเนี้ยให้นักเรียนนึกถึงโปรแกรม Scratch นะ รหัสจำลองให้นึกถึงโปรแกรม Scratch ที่เราจะมีคำศัพท์ต่างๆที่สื่อสารบอกให้รู้ว่าให้เราโค้ดนี้เด็กเดินไปแมวเดินไปข้างหน้า โค้ดนี้แมวต้องกระโดด คำสั่งนี้ต้องกระโดด คำสั่งนี้เดิน คำสั่งนี้ให้ทำเป็นรูปสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมนะคะมาดูความหมาย รหัสจำลองคือรูปแบบภาษาที่มีการทำงานของอัลกอริทึม โดยไม่ขึ้นกับภาษาคอมพิวเตอร์ ภาษาใดภาษาหนึ่ง ภาษาคอมพิวเตอร์ได้เรียนกันไปแล้วในระดับชั้นป.6 นะคะ หวังว่าคงจำได้ และสามารถแปลงรหัสจำลองเป็นภาษาคอมพิวเตอร์ได้ โดยรหัสจำลองสามารถใช้รูปแบบคำสั่งที่เป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยก็ได้ แต่ส่วนใหญ่จะนิยมเป็นภาษาอังกฤษนะคะ อีกทั้งสามารถใช้คำสั่งเฉพาะที่มีอยู่ในภาษาโปรแกรมคอมพิวเตอร์มาช่วยในการเขียนรหัสนะคะ ดังนั้นรหัสจำลองจึงมีคล้ายคลึงกับการเขียนโปรแกรม ถามว่าทำไมถึงใช้ภาษาอังกฤษดีกว่า เพราะว่าเป็นภาษาที่ใช้กันทั่วโลกนะคะ เข้าใจกันได้ง่ายนะคะจึงนิยมใช้ภาษาอังกฤษกันเป็นสัดส่วนใหญ่นะคะ มาดู เห็นไหมคะ start เริ่มต้น stop นี่นะคะ รหัสจำลองนะคะ หลักเกณฑ์การเขียนรหัสจำลอง ก็จะแบ่งออกเป็น 6 ข้อนะคะ ให้นักเรียนไปศึกษาไปอ่านเองนะคะ ให้นักเรียนไปศึกษาไปอ่านเองนะคะ ถ้าไม่เข้าใจดูนี่เลย คงจะนึกกันออกเนาะ คงจะคิดกันออกนะคะ โปรแกรม Scratch เราเรียนกันแล้วนะคะ นี่ไงคะ รหัสจำลอง ซึ่งรหัสแต่ละรหัสจะมีความหมายนะคะคำสั่งนี้สั่งให้ทำอะไรความหมายเห็นไหมคะจำนี้ได้ใช่ไหมคะ move 10 step หมายถึงอะไรจำได้ไหมจำได้ไหมจำได้ไหมหมายถึงเดินไปข้างหน้าไงคะ move 10 step ก็คือหมายถึงเดินไปข้างหน้านะคะนักเรียนยังจำได้เนาะโอเคมาดูหัวข้อถัดมานะคะ หัวข้อถัดมาก็คือ การเขียนผังงานด้วยอัลกอริทึมนะคะ จะมีสัญลักษณ์จะมีความหมายนะคะ สัญลักษณ์ตรงนี้คุณครูให้นักเรียนไปศึกษารายละเอียดเองนะคะ ตรงนี้คุณครูให้นักเรียนไปศึกษารายละเอียดโดยการไปอ่านเพิ่มเติมในหนังสือยังไงล่ะ นึกออกแล้ว หนังสือยังไม่ได้แจกนะ เดี๋ยวคุณครูจะเอารูปนี้ไปใส่ไว้ในไลน์กลุ่มให้ด้วยนะคะ ให้นักเรียนได้ไปศึกษาเพิ่มเติมเองนะคะ โอเคนะแต่ละสัญลักษณ์แต่ละรูปภาพ การบ้านสัปดาห์ที่แล้วคุณครูให้นักเรียนเขียนผังงานนะคะ เขียนผังงาน เขียนผังงาน เขียนผังงานสัญลักษณ์และความหมายด้วยนะคะ แต่ที่นักเรียนส่งมาเนี่ยคุณครูยังไม่เห็น นักเรียนลืมหรือไม่คะ ถ้าลืมก็สัปดาห์นี้ก็ทำให้แล้วเสร็จนะคะมาดูค่ะ มาดูค่ะ ผังงานจะแบ่งออกเป็น3รูปแบบ3ลักษณะ แบบเรียงลำดับ แบบเงื่อนไข แบบทางเลือก นะคะ อันนี้เป็นแบบทางเลือกนะคะ เป็นแบบทางเลือก นะคะ จากป.6 อ่ะ เดี๋ยวนักเรียนจะสับสนว่าเลือกกระทำเงื่อนไข นะคะ มันก็จะเป็นแบบทางเลือก แบบนี้คือแบบทำซ้ำนะคะวนลูปนะ โอเคนะ ลักษณะ นะคะ ลักษณะการทำงาน นะคะ คุณครูเคยบอกไปแล้ว เดี๋ยวคุณครูให้นักเรียนไปศึกษาเพิ่มเติมเองนะคะ โดยการอ่านนะคะ อ่านและวิเคราะห์นะ รูปแบบของแต่ละ แบบลำดับ ข้อนี้คือแบบลำดับ ข้อนี้คือแบบ ทางเลือก ข้อนี้คือแบบทำซ้ำ นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างให้นักเรียนดู นักเรียนมาดูตัวอย่างที่1นะคะ ตัวอย่างที่1เปลี่ยนสีนิดนึง มาดูตัวอย่างที่1นะคะ แบบลำดับนะคะ มาดูตัวอย่างที่1แบบลำดับนะคะ จะอยู่ลักษณะ เรียงจากบนลงล่างนะคะ ตัวอย่างที่2ตัวอย่างที่2คือแบบทางเลือกนะคะ แบบทางเลือก แบบทางเลือก ตัวอย่างที่3นะคะ ตัวอย่างที่3แบบทำซ้ำ แบบทำซ้ำนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมีคลิปอีกหนึ่งคลิป ที่เป็นคำอธิบายนะคะ จะอธิบายตั้งแต่อัลกอริทึม ตั้งแต่ความหมาย ตั้งแต่สัญลักษณ์ภาพ ความหมาย แล้วก็กระบวนการทำงานของ แบบลำดับ แบบทำซ้ำ แบบมีทางเลือก โอเค พูดผิดค่ะ แบบมีทางเลือก และแบบทำซ้ำนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมีอีกคลิปหนึ่งให้นักเรียนฟัง ให้เข้าใจนะคะ หากไม่เข้าใจก็กลับไปฟังใหม่อีกหนึ่งครั้งนะคะ ฟังได้เรื่อยๆจนกว่านักเรียนจะเข้าใจนะคะ เมื่อเข้าใจแล้วให้เรียนทำ ใบงานนะคะ ให้เรียนทำใบงาน เมื่อนักเรียน ไปดูคลิปนะคะ ไปดูคลิปเกี่ยวกับอัลกอริทึมแบบผังงานเสร็จแล้วนะคะ ดูแล้วเข้าใจแล้วนะคะ ให้เรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ ให้เรียนทำแบบฝึกหัด เขียน แบบฝึกหัดนะคะ เขียนแบบฝึกหัด ในสมุดนะคะ เขียนคำว่าแบบฝึกหัดในสมุดนะคะ หัวข้อ นะคะ แบบฝึกหัด แล้วก็เขียนคำอธิบาย คำชี้แจง ให้นักเรียนอธิบายเกี่ยวกับโครงสร้างของผังงานทั้ง3แบบ ให้นักเรียนทำใส่สมุดนะคะ ให้นักเรียนทำใส่สมุดนะคะ โอเคนะคะ งานทุกชิ้นจะเป็นคะแนนหมดนะคะ จะมีคะแนนหมด ยังไงก็ส่งเข้ามานะคะ ไม่เข้าใจยังไงก็ถามกันมานะคะ ชั่วโมงนี้ก็จะหมดชั่วโมงเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวยังไงก็เจอกันชั่วโมงหน้า แต่ก่อนที่เราจะถึงเวลาเรียนในชั่วโมงหน้า หากนักเรียนมีข้อสงสัยในแบบฝึกหัด ในเนื้อหา ไม่เข้าใจตรงไหนถามเข้ามาได้นะคะ คุณครูยินดีตอบนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบายนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะชั่วโมงหน้า